ครับสวัสดีครับ ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Suzuki V-Strom นะครับปี 2020 นะครับ มา setting โช้คหน้านะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นกรองน้ำมันแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ setting โช้คหน้าก่อนนะครับ ไปครับไปดูที่โต๊ะทำงานกัน ครับอันนี้ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Suzuki V-Strom 650 นะครับ ตัวนี้สปริงยาวมากนะครับ ข้อของสปริงก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถามว่าพอเพียงไหมผมว่าพอเพียงต่อการขี่นะครับ ถ้าเราได้รับการ setting ด้วยน้ำมันที่ ดีคุณภาพสูงนะฮะสำหรับรถที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ารู้สึกว่าโช้คมันเริ่มนิ่มย้วยๆนะฮะก็อยากจะให้ลองเข้ามา setting น้ำมันใหม่นะครับ ทางบ้านนะทำไปหลายคันนะครับ หลายคันก็ได้รับผลตอบรับที่ดีกับของลูกค้านะฮะว่าใช้แล้วโอเคนุ่มนวลนะครับ ก็ถ้าต้องการสปริงแต่งนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับมีทั้ง YSS แล้วก็ Ohlins นะครับ ส่วนรอสินค้านานไหมอะไรไงก็หลังไมค์มาได้นะครับ สอบถามนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับหลังจากที่เราประกอบโช้คเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการใส่บังโคลนนะครับ แล้วก็ยึดน็อตแล้วค่อยใส่ล้อนะครับ ก็เป็นทริค เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการไข torque น็อตแผงคอนะครับ แต๊กๆนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการไขน็อตคาลิปเปอร์นะครับ น็อตเพลาล้อนะครับ น็อตคาลิปเปอร์นะครับ น็อต เพลาล้อนะครับ น็อตตัวล็อก เพลาอีกทีหนึ่งนะครับเป็น safety นะครับแต๊กๆ นี่ไงดีไหม